โอ้ Blink Inter ค่ะ เข้าฝันถึงงาน coachella กันแล้วหรือคะเนี่ย งานนี้ค่ะ Marie Claire เกาหลีเองนะคะ ก็มาค่ะ มีการรายงานแล้วด้วยนะคะว่า ได้มีการประกาศค่ะกำหนดงาน coachella สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่ถูกระงับไปค่ะ เป็นเวลาเนี่ยกว่า สอง ปีแล้วนะคะ หลังจากที่คราวก่อนนะจัดไปเมื่อปีคศสองพันสิบเก้า ค่ะ ก็เนื่องจากโควิดอะนะ เขาก็ได้ประกาศนะคะว่าจะกลับมาดำเนินการต่อแล้วนะคะ โดยในเดือนเมษายนนะคะ ปีหน้าค่ะ ก็จะมีการจัดงาน coachella นะคะ โดยรายชื่อเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำหนดแบบแน่นอนนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่า blackpink ค่ะ เคยไปปรากฏตัวนะคะในปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ แต่งานนะคะต้องถูกยกเลิกไปก่อนนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งรวมถึง Big Bang ด้วยนะคะ ที่ก็อดไปพร้อมๆกันกับ blackpink นั่นแหละค่ะ คืองานเขาล้มไปอะนะ พอมาดูนะคะกำหนดการในปีหน้าแล้วเนี่ยเขามีการตั้งเป้าค่ะว่าจะจัดงานกันนะคะ โดยแบ่งเป็น สาม ช่วงเวลาค่ะ ก็จะเริ่มกันวันที่ สิบห้า นะคะ ถึง สิบเจ็ด เมษายนค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบสุดท้ายค่ะอยู่ที่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ แน่นอนค่ะว่าทุกคนนะคะ ก็หวังว่านะโควิดนั้นจะสงบลงค่ะ เพื่อที่จะได้จัดงานตามเป้าหมายนี้เอาไว้นะคะ และพวกเขาค่ะได้มีการใส่รายชื่อ blackpink นะคะ เอาไว้ในนั้นอย่างแน่นอนนะคะ ทำให้ Blink Inter ค่ะ เขาก็เริ่มฝันถึงงาน coachella กันแล้วนะคะ อ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตแล้วกันค่ะ เพราะว่าทาง Marie Claire เกาหลีเองก็สนใจเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวค่ะ เขาเริ่มจะอยากจัดงาน coachella กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า